สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ อี พี นี้กลับมาพบกับยิ้มหวานที่จะพาคุณผู้ชมไปรีวิวบ้านสวยในจังหวัดต่างๆค่ะและ อี พี นี้นะคะยิ้มพาคุณผู้ชมมารีวิวบ้านสวยๆในโครงการหมู่บ้านสกายไลน์อมตะค่ะโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะเป็นโครงการทำเลดีอยู่บนทำเลศักยภาพกลางเมืองอมตะซิตี้เลยแหละค่ะอยู่ใกล้นะคะกับห้างแม็คโครไทยวัสดุค่ะใกล้ตลาดจิตพินันท์และก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายและที่สำคัญก็ยังอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครด้วยนะคะไปทำงานก็ง่ายใช้ชีวิตก็ง่ายค่ะด้านในโครงการเองค่ะเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยละค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากๆมีทั้งรปภเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access และกล้อง ซี ซี ที วี คอยดูแลความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยค่ะและยังมีพื้นที่ส่วนกลางไว้กับบริการลูกบ้านด้วยนะคะทั้งสวนสาธารณะสวนหย่อมค่ะและเขายังมีสกายไลน์ทีพาร์คค่ะกับลู่วิ่งจักรยานนะคะแล้วก็เลนวิ่งด้วยค่ะเรียกว่าห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและก็ยังมีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติด้วยตัวบ้านเองถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นมีเพดานสูงทำให้ตัวบ้านโปร่งโล่งสบายอากาศพัดผ่านดีทำให้ตัวบ้านเย็นประหยัดไฟนั่นเองค่ะพูดแบบนี้แล้วนะคะหลายคนอาจจะอยากเห็นแล้วแหละว่าเป็นยังไงด้านหน้าสวยขนาดนี้แล้วด้านในจะสวยแค่ไหนตามยิ้มมาเลยค่ะตามเลย คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะยิ้มก็มาอยู่ด้านหน้าของบ้านเลขที่ เจ็ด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 ทับหนึ่งเก้าเก้า แล้วล่ะค่ะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียวหลังมุมนะคะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำสามารถจอดรถด้านหน้าได้หนึ่งคันแล้วก็มีแอเรียด้านข้างของตัวบ้านด้วยล่ะค่ะกับขนาดพื้นที่นะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ ตารางวาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อตามมาเลยค่ะ บ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นเพดานสูงค่ะทำให้ตัวบ้านนะคะมีความปลอดโปร่งลมพัดผ่านได้ดีค่ะและก็ที่สำคัญประหยัดไฟบ้านเย็นด้วยนะคะเดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านจะพบกับห้องโถงขนาดกว้างลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านเลยแหละค่ะพื้นที่นี้คุณผู้ชมใช้เป็นห้องนั่งเล่นมุมรับแขกตั้งโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีหรือจะเลือกเป็นทีวีแบบติดผนังก็ได้เช่นกันค่ะลึกเข้ามาด้านในสามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่านหรือว่าใช้เป็นมุมห้องทำงานก็ได้ค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะมีการต่อเติมเพิ่มค่ะทั้งพื้นและหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นมุมซักล้างตากผ้า หรือว่าใช้ทำเป็นพื้นที่ในการประกอบอาหารทำครัวไทยได้แบบครบวงจรเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่นี้มีขนาดกว้างมากๆเลยทีเดียว จะเพิ่มเคาน์เตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ทำครัวมา ก็เรียกว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และสำหรับภายในบ้านนะคะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนด้วยกัน ห้องนอนแรกทีมพามาชม เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองนะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควร สามารถวางเตียงตั้งแต่ขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้ สามารถเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้ครบครันเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้ง และความพิเศษนะคะของห้องนอนนี้ค่ะ นั่นก็คือเขามีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ทำให้คุณรับชมวิวด้านหน้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านห้องนี้มีขนาดใกล้เคียงกับ Master Bedroom เลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกนะคะในการวางเตียงขนาด ห้าถึงหก เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และอุปกรณ์ต่างๆได้แบบครบชุด และยังมี area เหลือๆให้เดินได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่อยากจะเพิ่มเติมพื้นที่ก็แนะนำค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in นะคะ ก็จะประหยัดพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ห้องนี้นะคะมีหน้าต่างเนี่ยถึงสองฝั่งเลยทีเดียวค่ะ กับบริเวณด้านข้าง และก็บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสกายลิ่งอมตะ เริ่มต้นที่ปากทางเข้านิคมอมตะซิตี้ ขับตามทางไป สี่จุดเก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา เข้าซอยบ้านนายเสา ตรงเข้าไปในซอยอีก ห้าร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
คุณผู้ชมคะ บ้านสวยทำเลดี ในโครงการสกายไลน์อมตะหลังนี้ร้อยคุณเป็นเจ้าของอยู่ค่ะ สามารถติดต่อหาเราได้ทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางน้องใหม่ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่รอให้คำตอบนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะนัดชมสถานที่จริงก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ และนอกจากนี้แล้วเรายังมีบริการยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยล่ะค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่มีทรัพย์ในดวงใจ สามารถที่จะพิมพ์มาบอกเราไว้ได้เลยนะคะ ยิ้มและทีมงานจะทำการคัดทรัพย์สวยๆ และพาคุณผู้ชมไปชมใน อี พี ถัดไปค่ะ แต่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ